วิดีโอนี้สนับสนุนโดย EVme AXA Ceramic Pro เชียงใหม่และฟิลลามิน่า
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามีรถกระบะรุ่นใหม่ของจีนนะคะ วันนี้เราจะมาทดสอบกล่องกล้วยกันค่ะ
ดีมากนะครับ โอเค แล้วก็ผมก็จะเป็น assistant แล้วนะครับ วันนี้นะ เราจะเช็คเอ่อข้างหน้าก่อนนะครับ โอเค เปิดข้างหน้านะครับเมย์ เป็นยังไงเนี่ยมันมันต้องดันไปทางไหนอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ว้าว ดูสิ มันมีที่เยอะมากเลยเมย์ฮะ
ใช่
โอเคนั้นเราลองเอาเอาเอากล่องใส่ เดี๋ยวเราต้อง test ดูนะ เราได้เตรียมกล่องอันเล็กๆนะครับเอ่อเอาใส่ได้ ใส่ได้กี่อันเนี่ย ใส่ได้สองกล่องได้ไหม
อ่ะลองดู อ่ะ
โอ้ยเกือบเกือบเกือบเลย
ไม่ได้
มันมีสายอันนี้อ่ะ
ไม่ได้มันติดอันนี้
เออ นั่นนั่น แต่ว่าเราก็ไม่อยากจะดันให้มันมีอะไรพังนั่นเนี่ยหรือรถลุฮะ แล้วก็อ๋อใช่ เมย์เป็นเมย์เป็นคนเชียงดาวอ่ะ
นั่น
แล้วอู้อู้อู้เมืองได้ก่อน
โอ้เมืองได้กะ
อ่าอ่าคนเชียงดาวเออแล้วก็หาน
เออหานี่บอกเฮ้ยหูเรื่องเลย
หานี่แบบ เดี๋ยวมันใส่ได้มันใส่ได้แค่กล่องเดียวอ่ะ
กล่องเดียว เออได้กล่องเดียว
โอเคใส่ได้กล่องเดียวอ่ะลองปิดเหรอ ปิดได้ก่อน
เฮ้ย
โอ้มันใหญ่
<laughs> สูง
ได้ได้เอาปิดได้ <laughs> โอเคเรานับหนึ่งกล่อง
หนึ่งโอเค
โอเคเปิดได้ยังไงเนี่ยเปิดมันต้องมันต้องดันไปทางไหนเนี่ย อ่ะนะโอเคโอเคใส่ได้หนึ่งกล่อง <laughs> โอเคแล้วก็เมย์เมย์เคยนั่งในพิกอัพไหมที่เมืองไทย
ที่เมืองไทยเคย
อ่าโอเคที่บ้านนั่นนะ
เออแล้วก็เคยนั่งข้างหลังกระบะไปเล่นสงกรานต์ด้วย
<laughs> โอเคเราลองดูกระบะนี้เป็นยังไงนะครับ เปิดอย่างนี้นะ
โอ้หนักนะ
นักโอ้
หนัก
แล้วก็ในนี้ก็ไม่มีฟีเจอร์อะไรแล้วนะครับ ถ้าเทียบกับ Pickup Truck รุ่นอื่นนะ ไม่มี power outlet ไม่มีอะไรเลยนะครับ มีตะขอที่จะติดของได้นะครับสี่อัน โอเค นั่นเราลองเอากล่องกล้วยใส่นี่ก่อนครับ โอเคตอนนี้เราได้ใส่เต็มในรถแล้วครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูนะ เมย์ใส่ชุดอะไรเนี่ย ฮะ บางคนอาจจะสงสัย
เป็น ชุดอุ่น
ชุดอุ่น โอเค มันเป็นของ Stoltenberg นะครับ
ใช่
ชื่อเอ่ออะไรนะ มันเป็น jumpsuit
jumpsuit
หรือว่าเขาเรียก one piece นะ
เออ
one piece jumpsuit ฮะ
เขาก็คนไทยอาจจะเรียกชุดหมี
ชุดหมีเนี่ย
เออ
แล้วลองหมุนหมุนไปหน่อย
แล้วมันอุ่นนะ
มันอุ่นดี มันเป็นชิ้นเดียวนะครับ มีหมวกด้วย
ใช่
แล้วเขาพบว่า
อุ่นมาก
เมหนาว อยู่นอร์เวย์นี่หนาว หนาวเฮีย ที่นี่ประมาณ สิบแปด องศาพอดีเลย แล้วก็อันนี้เป็นเป็น Stoltenberg ยังมี Stoltenberg แล้วก็อันนี้เป็น recycle material
มีกระเป๋าด้วยชอบมาก
มีกระเป๋าใช่ แต่ว่าปัญหาคือเขาขายแต่นอร์เวย์ โอเค <laughs> ก็ต้องเดี๋ยวเมย์จะเอานี่ไปเมืองไทยก่อน
คิดว่าจะเอาไป
อือฮึมันยาวไปหน่อยนะ
มันยาวใช่ขายาว
มันต้องตัดเนี่ยนะขายาวแฮะ
ดูดูดู
<laughs> ก็ไปตัดที่เชียงดาวร้อยบาทนะ หรือว่าเท่าไหร่นะร้อยสองร้อยบาท
ร้อยบาทเออ
<laughs> โอเค แต่ก็ดีเมย์ชอบเสื้อผ้า Stone Bike ครับ
ใช่ อุ่น
แล้วก็โอเคเดี๋ยวลองเช็คดูนะเนี่ยอันนี้นะครับเราเติมถ้าเปิดเปิดข้างหลังนะครับ อันนี้เขาเรียกอะไรภาษา Thai อ่ะ
อันนี้เหรอเอ่อ
ประตูหรือว่าอะไร
อะไรอ่ะ ฝากระบะเหรอ ฝาท้าย
ฝาโอเค อ่า
ไม่รู้อ่ะ
โอเค แต่ว่าเราเติมแค่เต็มไปถึงนี้นะครับเพราะว่าปกติมันจะมีฝาปิดนะเราต้องนึกถึงว่าโอเคถ้าเราใส่กระเป๋าหรือว่าอะไรที่มันมีค่าอะไรที่มันจะไม่ต้องมาห้ามเปียกนะครับ เราก็ต้องเติมไม่เต็มไปเดี๋ยวเราจะเติมมากกว่านี้นะครับ <laughs> อีก test หนึ่งแต่ว่าโอเคก็อย่างนี้นะแล้วตอนนี้มันก็ปิดได้นะเดี๋ยวเราลองนับตัวนะว่ามันมีกี่กล่องนะครับนี่โอเค
นับเลยนะ
หนึ่งสอง สามสี่ ห้า หก เจ็ดแปด โอเคตรงนี้อ่าตอนนี้ต้องปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปแล้วก็จ้งลงมาเลย
เฮ้ย
แปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองโอ้ใส่ได้หลายกล่องนะเนี่ยอันนี้มันคันใหญ่นะครับสิบสามสิบสี่ว้าว สิบห้าสิบหก เนี่ยกล่องก็เต็มเลยโอ้ สิบเจ็ดกล่องนะครับ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดกล่องโอ้ มันมีรถคันไหนที่มันใส่ได้สิบเจ็ดกล่องข้างหลังนะครับมันไม่มีนะครับต้องเป็น pickup truck ว้าวโอเคเดี๋ยวเราจะเช็คข้างหลังว่ามันมีที่เยอะแค่ไหนนะ แล้วก็ข้างหลังนะครับมีที่นั่งสามที่นะครับถ้าเมย์เข้าไปปีนขึ้นไปต้องต้องมันเอามันสูงหน่อยอ๋ออ๋อมีที่จับนั่นนะโอ้เลิศนั่นน่ะสิแล้วก็อันนี้ก็มีอ่าที่นั่งแต่ว่ามันมัน
เออ ขึ้นง่าย
upright นะมันไม่ใช่เหมือนรถเบนซ์นะครับ
อืม
<laughs> แล้วก็ มันก็มีเกือบจะ flat floor แล้วนะ เอ่อมันน่าจะมีที่เยอะหน่อยนะเราจะพยายามเอากล่องใส่ในนี้ว่ามันใส่ได้กี่กล่องแต่ว่าถ้าเมย์ลองออกไปนิดหน่อยนะแล้วก็ลองพับเบาะมันมีมันมีที่ดึงอันนี้นะครับแล้วก็ดึงแล้วก็จะได้พับเบาะเดี๋ยวเราสามารถที่จะพับเบาะได้นะอ่าก็ไม่รู้ทำไมถ้าเป็นรถธรรมดามันก็จะเอาของไว้อันนี้มันก็เป็นอย่างนี้นะครับ เออแล้วก็เราเอานี้ออกได้ไหมอ่ะ headrest ภาษา Thai เขาเรียกอะไรเนี่ย
ที่เบาะรองหัว
เบาะรองหัว
เออ
โอเคแล้วออกได้
เอาออกได้
แล้วออกได้จะได้ยัดใส่เต็มโอเคนั้นเราต้องลองทั้งสองวิธีนะว่าอันไหนมันมีที่มากสุดนะครับ โอเคแล้วเราก็พยายามจะใส่มากสุดนะครับปัญหานะคือประตูมันก็ใหญ่แค่นี้นะแต่เราก็พยายามจะยัดใส่ สุดแต่ว่ามันมีมันจะมี slope นิดๆหน่อยนะแต่เมย์ถ้าลองยกอันกล่องนั้นขึ้นไปหน่อยนะจะให้ดูนะว่า ถ้าลองยกใส่มันก็มันก็ไม่มีที่ใส่อีกอันหนึ่งนะมันเกือบจะไม่มีมันไม่พอแล้วนะครับก็เป็นแค่นี้นะครับ โอเคนั่นเดี๋ยวลองลองนับดูนะครับ หนึ่ง สอง สามโอ้เอาหน้ากรอบ สาม สี่ ห้า โอเคแล้วก็ไปอีกฝั่งหนึ่ง ห้ากล่องฝั่งนี้ แล้วฝั่งนี้นะครับโอเค หก เจ็ด แปด โอ้เอานั่นก่อนนะแปด เก้า สิบ โอเคสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกว้าวสิบหกกล่องนะครับแล้วก็อีกสิบเจ็ดข้างหลังนี่เป็นสามสิบสามกล่องเลยนะครับโอ้ แล้วคราวนี้เราก็พยายามจะยัดใส่มากสุดนะครับตอนเราได้พับเบาะนะ แล้วก็เราต้องเลือกข้างหนึ่งนะแล้วก็เติมเต็มข้างนี้นะครับแล้วก็หยุดเติมแล้วเราก็ต้องเติมข้างนี้ให้มันจบนะครับเพราะว่าปัญหานะที่มันยากหน่อยคือ เราจะต้องยัดใส่เนี่ยมันจะต้องยัดใส่อย่างนี้นะครับ ประตูมันเล็กกว่าในรถนิดหน่อยนะครับ ก็อันนี้ไม่รู้นะมันจะมากกว่าครั้งแรกไหมครับ Alright Maya, let's go. One, two, three, four, what, what, three, four, five, six. Okay, and then we have to go to the other side. That was six, okay. Seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, okay. thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen. Ah, one more. โอเค ตอนนี้เราลองใส่เต็มนะครับ แบบ Thai สไตล์นะ มันก็ไม่รู้นะ เมเราเคยเห็นที่มันสูงกว่านี้ไม่ใช่หรอ
เคยมีสูงกว่านี้อ่ะ
<laughs> อันนี้มันขี้ปะเตี๋ยวนะครับ เออโอเค แต่ว่าเราก็พยายามใส่ให้มันสูงสุดนะ โอ้ มัน มัน unstable นิดหน่อย มันเป็นลม ลมหน่อยนะครับ โอเค แต่ว่าเดี๋ยวจะดูนะ เราทำยังไงเนี่ย ดูข้างหลังนะครับ โอเค เราไม่มีกล่องกล้วยพอ เราก็แค่เรียงไปอย่างนี้นะครับ เนี่ย เพื่อ ที่จะโชว์ว่ามันมันมีที่เยอะแค่ไหนนะครับ แล้วอันนี้มันมีกี่แถวเนี่ย แล้วมันไม่ใช่ มันสูงแค่ไหนเนี่ยหนึ่งสองสามนี่
สิบเอ็ด
สิบสิบเอ็ดโอเคสิบเอ็ดอันนี้เป็นสามสิบสามนะครับ แล้วก็ตอนเมื่อกี้นี่เราใส่ได้สิบเจ็ดในนี้ ก็แปลว่าถ้าคุณขนใส่ในนี้นะก็ ไม่รู้ว่าสักหกสิบก็ได้มั้ง หรือว่าถ้าจะสูงกว่านี้ก็ได้ก็หกสิบเจ็ดสิบกล่องนะครับ ไม่เป็นไร อ่ารู้สึกมันมัน unstable นิดหน่อยนะเนี่ย มันจะปิวกันเนี่ย
มันจะล้มแล้ว
<laughs> Okay, let's see now. We need to drive this thing. Oh, careful, careful, careful. Yeah, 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 no problem.
Oh my god.
No problem. Look at this. Look at this. Huh? Wait, come on, drive. Oh, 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 good. Okay, so I, I need to test this. This is perfectly safe. เราจะต้องลองนะ ถ่ายแค่ภาษาเดียวนะครับ Okay, let's see now. You see, this is how the Thai people drive. It's perfectly safe until something goes wrong. Yeah, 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 yeah. Okay, come on, come on, come on.
Oh my god.
Come on, Maya, Maya. Follow. Cameraman, woman, follow. Yeah, you see? You can drive like this, no problem. Yeah, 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 yeah. As long as you take it easy, no problem.
And it's windy.
Doesn't matter if it's tall or not. Maya, come on, come on, come on. Follow, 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 follow. So yeah. But it's a bit windy. Wait, what happens if I accelerate here? Oh, ah! <laughs> Shit, what the, what?
Oopsie.
What happened? What happened to my cargo? I had a little accident. Okay, well, wait, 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 you haven't seen this. Yeah, it's this. Yeah, we just clean this up and nobody's seen what happened here. Yeah. But anyway, <laughs> I think that's gonna be it for now. I hope you guys enjoyed this video. As always, thank you for watching and talk to you later.